เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ด้วยนิ้วกลางและกดติดตามด้วยนิ้วก้อยกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Craftman นั่นเองนะ คลิปนี้มันจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับทุกคน ผมแค่จะพามาดู seed ที่เอาไว้เริ่มต้นเอาชีวิตรอด แล้วก็เคยมีอาถรรพ์ในสมัยก่อนนะครับทุกคนใน Minecraft เวอร์ชันเก่าๆอ่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Craftman อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนจริงๆมันก็ไม่ใช่ Minecraft หรอกนะ แต่ว่าไอเกม Craftman เนี่ยก็คือมันจะเหมือนกับ Minecraft จริงๆเวอร์ชันเก่าเลยนะฮะทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลย ผมจะพาไปดู seed ที่มันแบบว่า เป็น seed ที่คนในสมัยนั้นเนี่ยเอาไว้เล่นเริ่มต้นเอาชีวิตรอดนะครับ ทุกคนแล้วก็บาง seed ก็อาจจะมีแบบว่าอาถรรพ์แบบว่า พวกตัวประหลาดสิ่งลี้ลับในตำนานอะไรประมาณเนี้ยครับทุกคนไอพวก Herobrine Entity 303 404อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมี seed อะไรบ้างที่ฮิตในตอนนั้นนะทุกคน ซึ่งจริงๆผมก็จำได้แค่ประมาณไม่กี่ seed หรอก ในคลิปนี้ผมก็เอามาแค่4 seed นะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะทุกคนว่ามันจะมี seed อะไรบ้าง แล้วก็ถ้าใครแบบว่ามี seed อะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับทุกคนสำหรับ Minecraft เวอร์ชันเก่านะ ถ้าเป็นสมัยใหม่นี้คือใส่ไปแล้ว seed มันน่าจะไม่เหมือนกันแล้วนะทุกคน ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าเนี่ยใครมี seed อะไรเด็ดๆ ที่ผมยังไม่รู้คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ เพื่อผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดู seed แรกเลยดีกว่าฮะ นี่เลยครับทุกคนอันนี้ก็คือ seed แรกนะครับ13ตัว111หลายคนน่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีนะทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าเป็นผู้เล่น Minecraft ในยุคนั้นครับสำหรับ seed นี้มันจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะฮะไป ปูม เราจะเกิดมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเห็นแล้วแม่งแบบคุ้นจัดเลยนะครับทุกคนเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเล่นเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้ครับ ทุกคน เราก็หันขวามาฮะ ดูดิครับทุกคนหันขวามาแล้วมันมีอะไร มันมีพีระมิดให้เราเริ่มต้นเอาชีวิตรอดได้แบบโคตรดีเลยนะทุกคนโคตรแจ่มแล้วประเด็นคืออะไรมันไม่ใช่แค่พีระมิดอันเดียวครับ แม่งเป็นพีระมิด2อันติดกันนี่เชี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน generate แบบนี้ได้ไงนะฮะทุกคนก็คือเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะซึ่งในนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเอา bug แสง bug เฉยอะไรของแม่งเนี่ย ซึ่งในนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะมันจะมีของแล้วก็กับดักตามพีระมิดอยู่แล้วเนาะทุกคนซึ่งพีระมิดมันก็อยู่2อันติดกันเลยอ่ะคือจะเป็น seed เอาชีวิตรอดที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของหน่อยซิมีอะไรบ้าง โอ้ยมีสมุด enchant ว่ะ Depth Strider ครับแล้วก็มีพวกเหล็กพวกทองเนาะ Inspiration นี่คืออะไรวะจำไม่ค่อยได้นะทุกคน Feather Falling ว่ะ คือของแบบว่าการ drop ของแต่ละครั้งแต่ละการสร้าง world ของเราเนี่ยมันน่าจะไม่ซ้ำกันหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเนาะโอเคพีระมิดอันนี้ก็มีของประมาณนี้เดี๋ยวดูอีกอันสิ โอเคมีสมุด enchant อู้มีธนูติดไฟว่ะครับทุกคนแล้วก็มีพัน น่าจะใช่เนาะทุกคนผมว่าการแบบว่า generate ของแต่ละครั้งตามกล่องเนี่ยมันน่าจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเวลาสร้างโลก หรือว่ามันเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะส่วนมากก็จะเป็นพวกเหล็กทองกระดูกนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนแล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนไอ seed นี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีแบบว่าเป็นตำนานเขามาตามล่า Entity 404 อะไรกันก็ไม่รู้นะครับทุกคนจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะฮะทุกคนผมเคยเห็นแบบว่าคนใน YouTube เขาทำกันนะทุกคนแบบ seed ที่น่ากลัวอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะมีจุดหนึ่งที่มันน่ากลัวครับทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะมันจะมีแบบว่าเหมือนหลุมเป็นหลุมไม้กางเขนใหญ่ๆอยู่จุดหนึ่งนะฮะทุกคน มันอยู่ตรงไหนวะกูจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวผมขอบินหาแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมมาอยู่หน้านี้คือไอ seed เมื่อกี้นะครับทุกคนผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งแต่ว่าผมจำผิดนะครับมันอยู่คนละ seed กันเว้ยคือ seed ที่แล้วเนี่ยไอ111นี้มันก็ไม่มีอะไรนะทุกคนมันก็แค่มีพีระมิด2อันติดกันครับทุกคนไอที่มันจะมีแบบว่าคนตามล่า404อะไรกันเนี่ยมันจะอยู่อีก seed หนึ่งนะเว้ยที่ผมพูดไปอ่ะซึ่งก็รอดูก็แล้วกันว่ามันคือ seed อะไรนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดู seed ต่อไปกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนแม่งกูจำผิดกูก็บินหาตั้งนานไอ้ชิบหายมันก็ไม่เจอนะครับทุกคนจริงๆมันจะมีไม้กางเขนอยู่นะครับแต่ว่ามันอยู่อีก seed หนึ่งนะทุกคนผมจำผิดเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดู seed ต่อไปกันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ seed ต่อไปหรือว่า seed ที่2นั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือ222ฮะซึ่ง seed นี้มันก็จะไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรนะครับทุกคนคือแค่เราเข้า map มาเนี่ยเราแค่เดินไปทางขวานะครับทุกคน เดี๋ยวนะขวาหรือซ้ายวะ ชิบหายละ อ๋อทางขวานะครับทุกคนเราเดินมาทางขวานิดหน่อยเนี่ยมันก็จะมีหมู่บ้านเริ่มต้นให้เรานะครับทุกคนคือเดินมาแค่นิดเดียวเองนะจากตรงนู้นนะครับมันก็จะมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไม้ไอ้เนี่ย ไม้สวรรณาครับเขาเรียกว่าอะไรว่าไม้อาคาเซียป่ะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนซึ่ง seed นี้มันก็เหมือนกับ seed 99นั่นแหละนะทุกคนแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านแบบโซนร้อนอะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่งของก็มีประมาณนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านทั่วๆไปนะทุกคน seed นี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เป็น seed เอาชีวิตรอดทั่วไปนะครับที่เริ่มมาจะมีหมู่บ้านให้เรานะ คือเดินมาทางขวานิดเดียวเราจะเจอหมู่บ้านแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค seed นี้ก็ประมาณนั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนผมเอาแค่ seed ที่มันแบบว่าเกิดมาแล้วเราเจอของดีอะไรประมาณนี้ครับทุกคนส่วนมากก็จะเป็นพวกหมู่บ้านกับพีระมิดอะไรประมาณเนี้ยโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดู seed ต่อไป seed ที่3กันเลยนะครับทุกคนไอ seed นี้แหละที่มันจะมีคนเขามาตามล่า Entity กันครับทุกคนในสมัยนั้นฮะทุกคนซึ่ง seed นี้มันก็คือนี่เลยครับทุกคนโอ้โห ผมว่าใครหลายคนก็น่าจะต้องเคยใส่แหละครับทุกคน666มันเป็น seed ที่ค่อนข้างดังอยู่นะทุกคนคือดังพอๆกับ999เลยแหละแต่ผมว่านะ99น่าจะดังสุดแล้วนะทุกคนไอ seed นี้แค่เปลี่ยนเลข9เป็นเลข6แค่นั้นเลยครับทุกคนถามว่า seed นี้มันมีอะไรเดี๋ยวเราดูกันฮะ เราจะเกิดมาแบบนี้นะครับผมทุกคนฮะ แล้วมันมีอะไรพิเศษครับทุกคนไอ seed นี้เนี่ยคือมันจะมีพีระมิดอยู่2อันเว้ยครับทุกคนเดี๋ยวผมขอบินหาก่อนนะมันไม่ใช่พีระมิดที่มันติดกันนะครับมันจะมีพีระมิดอยู่ใกล้ๆกันอ่ะนี่ครับทุกคนบินมานิดเดียวก็เจอตรงนี้1ที่แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีพีระมิด1อันนะทุกคนแล้วก็ไอตรงแถวจุดเกิดเรามันก็จะมีพีระมิดอีกอันหนึ่งนะ นี่ไงทุกคนแม่งจะเป็นหลุมอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้นี้ครับทุกคนนี่ก็คือพีระมิดนะเว้ยเนี่ยมันจะมีตรงนี้หนึ่งที่นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนู้นที่ผมเพิ่งบินไปมาอีกหนึ่งที่นะคือมันอยู่ไม่ได้ห่างไกลกันมากเลยเว้ยครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะคือแค่เดินไปไม่กี่นาทีไม่กี่แป๊บเดียวก็ถึงอะครับทุกคนและไอ seed นี้เนี่ยครับทุกคนมันเคยเป็นอาถรรพ์ในสมัยนั้นนะทุกคนคือคนเขาก็จะมาตามล่าพวก entity อะไรกันนะครับทุกคนแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกฮะทุกคนนี่มันจะมีจุดที่มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน นี่แหละที่กูไปบินหาใน seed 111แล้วไม่เจอมันอยู่ใน seed นี้เวนกูจำผิดครับทุกคนมันเป็นพีระมิดเหมือนกันไงในทะเลทรายเนี่ยครับทุกคนไอ้ก้อนดินที่มันยุบตรงไปตรงเนี้ย คือเขาแบบคิดว่าเป็นแบบว่าไม้กางเขนอะไรอย่างงี้กันนะทุกคนสมัยนั้นนะถ้าเคยพอดูอยู่อาจจะจำได้ก็ได้นะทุกคนแบบ พวกเด็กยุคสมัยนั้นนะฮะทุกคนประมาณ 7-8 ปีที่แล้วมั้งนะทุกคนที่ไอ้พวก entity พวกนั้นมันจะคิดนะครับทุกคน คนเขาก็จะมาเล่นแบบว่าตามล่ามันกันอะไรประมาณเนี้ยครับทุกคนก็ seed นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนมันก็จะแค่มีไอ้ตรงนี้ที่เหมือนไม้กางเขนนะครับแล้วก็จะมีพีระมิด2ที่นะครับก็คือแถวนู้นแล้วก็ตรงนู้นนะครับทุกคนมันก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะก็ถือว่าเป็น seed เอาชีวิตรอดอีกหนึ่ง seed ที่ดีมากเลยนะทุกคนมีพีระมิดให้เราเริ่มต้น2ที่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ตรงนี้ก็จะมีเป็น biome สวรรณานะฮะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน แล้วก็พวก Minecraft สมัยก่อนนะครับทุกคนเวลามัน generate โลกเนี่ยมันแบบบางที่ที่เป็นภูเขาหรือเป็นที่เละๆมันก็แบบว่า generate เละๆนะทุกคนมันแบบ มันก็แอบน่ากลัวอยู่นะเว้ย สมัยนั้นก็เล่นไปได้ไงก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> สมัยนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะกลัวเลยนะไอ้พวก entity อะไรพวกเนี้ยไอ้พวก Herobrine อะไรแบบเนี้ยครับทุกคนแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เฮ้ยแล้วทำไมวัวมัน spawn เต็มเลยวะเหี้ยม้าด้วยเนี่ย โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ seed สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเป็น seed ที่แบบว่าผู้เล่น Minecraft ยุคก่อนในมือถือต้องรู้จักแน่นอนครับทุกคนซึ่ง seed นี้ก็คือ <laughs> นี่เลยครับทุกคน 999 นั่นเองนะครับทุกคนจริงๆ seed นี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะทุกคนเป็นคลิปแบบว่าย้อนวันวานไปถึง seed 99 นะครับทุกคนจริงๆก็ไม่มีหาอะไรหรอกนะทุกคนสาระในคลิปนั้นน่ะซึ่ง seed นี้เนี่ยครับทุกคนอย่างที่เรารู้กันนะฮะเกิดมามันจะมีหมู่บ้านนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นสมัยใหม่นี้ใส่99ไปมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าเกิดตามพื้นที่ทั่วไปละมั้งแต่ถ้าเป็นสมัยนั้นครับทุกคน ไป เกิดมาเนี่ยครับทุกคนมันจะมีหมู่บ้านแบบนี้เลยเว้ยให้เราเริ่มต้นโอ้โหและ seed เนี่ยครับทุกคนสมัยก่อนตอนที่มันมีแบบว่าช่วงกระแส Herobrine อะไรเงี้ยครับทุกคน Entity อะไรเงี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยทุกคนไอ seed เนี้ยนะฮะทุกคนคือผมเคยไปเจอแบบว่าคนเขาตามล่ากันเยอะนะครับทุกคนพวก Herobrine อะไรเงี้ยเนี่ยไอตรงเนี้ยหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเคยดูหรือว่าจำได้กันหรือเปล่านะเขาคิดแบบว่าเป็นไม้กางเขนอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนแม่งก็เป็นดินยุบนั่นแหละไร้สาระแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนมันจะมีบึงน้ำเน่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนเลยนะที่ผมทำคลิป99ไว้อะก็ลองไปดูได้ก็แล้วกันนะทุกคนแต่จริงๆมันไม่มีสาระเลยหรอกนะคลิปนั้นซึ่งผมเคยดูคลิปหนึ่งครับ เขาพามาเจอ Herobrine ตรงนี้นะฮะทุกคนแบบว่ามันลอยอยู่บนเนี้ยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนมันก็แค่แบบว่าหลอกเด็กไปงั้นแหละจริงๆสมัยนั้นมันมี add-on Herobrine เปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีได้ไงหรือว่าตัดต่อหรือว่าอะไรยังไงเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างบ้านหลังนี้ครับเวลาคนจะเล่น seed นี้เนี่ยเขาจะชอบมาใช้บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวเองไงทุกคนเพราะว่ามันใหญ่ดีอะไรแบบเนี้ยแล้วเวลาเขานอนกันตื่นเช้ามาไฟไหม้อะไรกันก็ไม่รู้นะครับก็บันเทิงกันไปจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับทุกคนแล้วก็ไอ้พวกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้นนี้หรือต้นนี้นี่แหละผมจำไม่ได้ครับทุกคนที่แบบว่ามันจะเจอ Herobrine หลบซ่อนอะไรอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ผมเห็นคอมเมนต์ในคลิปก่อนนะครับทุกคนเขาบอกว่าเขาเคยดูคลิปหนึ่งแบบว่าขุดลงไปแล้วมันจะเจอแบบว่า redstone torch ทางไปหา Herobrine อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่พามาดู seed ที่แบบว่า ฮิตๆในยุคนั้นนะครับทุกคนที่เขาไว้เอาชีวิตรอดกันแล้วก็เคยมีพวกอาถรรพ์อะไรไร้สาระก็ไม่รู้นะครับทุกคนจริงๆมันไม่มีหาเลยหรอกครับทุกคนมันก็แค่เป็น seed โลกธรรมดาที่เอาไว้เล่นนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับ ไม่มีสาระ <laughs> แม่งเหมือนดูไปงั้นแหละครับทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไอ้เหี้ยค้างอะไรเนี่ย ประมาณนี้ครับทุกคนใครมี seed อะไรเด็ดๆอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะทุกคนเพื่อผมอาจจะเอามาทำ EP 2 ก็ได้นะเฉพาะ Minecraft เวอร์ชันเก่านะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นี่คือ มันไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน seed มันแบบว่ามันไม่ได้เหมือนกันนะ เออ โอ้โหทุกคนนี่นะผมบินมากูจำได้พอดีเลย เฮ้ย ไอผมโอ้โห เชี่ยเฮ้ยถ้าผมไม่บินมานี่ผมนึกไม่ออกเลยนะทุกคนผมลืมไปเลยเว้ยไอ seed นี้เนี่ยมันจะมีหมู่บ้านอีกหนึ่งที่ตรงนี้นี่ว่า ว่ะเมื่อก่อนผมเคยมาตรงนี้อยู่ไอโอ้โห ลืมไปได้ไงครับทุกคนดีนะผมบินมาแล้วเจอพอดีนี่ฮะโอ้โหดีนะผมบินมาแล้วจำได้พอดีเลยครับทุกคนผมลืมไปเลยว่า seed 99มันมี2หมู่บ้านมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ตรงนี้เว้ย ว่ะแม่งลืมไปเลยครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับเอ้ย ไก่มึงเข้ามาในบ้านได้ไงเนี่ย โอเคมีอานมีกางเกงเหล็กเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็ไอ้ Minecraft ช้างนี้ผมได้ไปโหลดจาก Google มานะครับทุกคนเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะ สำหรับคนที่อยากจะกลับมาเล่นก็พิมพ์ไปเลยครับทุกคน Craftman O version นะฮะแล้วก็หาลิงก์โหลดมามั่วๆครับทุกคนเดี๋ยวก็ได้เล่นเองแหละ ไวรัสแดงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับผม